รถผม ไล่นมหนูไล่เข็มตั้งนานไล่นมหนูอยู่ตั้งนาน ไม่หาย ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนเข็มนะเนี่ยบิดแค่เนี้ย เนี่ยบิดแค่เนี้ย บิดแค่เนี้ยนิดนึงอ่ะ มันวอดเลยตัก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 เลยต้องบิดออกตัวต้องบิดแบบนี้ เนี่ยต้องประมาณเนี้ยถึงจะไปยาวปลายก็ ขับปกติแต่ว่ามีแค่ช่วงแบบขี่เบาๆนะมันจะตัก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 วอด ผมก็เลย เปลี่ยนเข็มออก เอาเข็มของคาบูเคเหลี่ยมใส่ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันของคาบูเคเหลี่ยมมันใหญ่เอ้ยมันเล็กกว่า หายเลยตัดข้างบนออก ไอ้เข็มเคเหลี่ยมมันจะเป็นแบบว่าเป็นขั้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 น เป็นขั้นขั้นขั้นลงมา ผมก็เลย เอามาอยู่อันสุดท้าย อยู่ประมาณนี้อันสุดท้าย แล้วผมก็เลยตัดไอ้ที่มันสูงสูงออกถ้าไม่ตัดมันใส่ไม่ได้เพราะมันเป็นคาบูเอนโฟมันเป็นเข็มแบบนี้มันไม่ใช่เข็มตั้งแบบว่าสูงต่ำได้ นั่นแหละตอนนี้ผม ทำแบบนี้สบายเลย ขี่ปกติแล้วตอนนี้รถผม นี่ก็ยัดใยแก้วท่อใหม่ ใส่ไปแล้ว3ถุงไม่น่าจะพอ เดี๋ยวต้องออกไปซื้อใหม่ เดี๋ยวค่อยมา ทำคลิป รีวิวตอน ที่เสียงมันโอเค แต่ว่าทำเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่มันก็เป็นเคสรถผมลูก59นะ59วาล์วไอโฟ ช่างบอกประมาณ800แค่ซื้อแค่ยัดใยแก้วอ่ะ ช่างบอกประมาณ800ผมก็เลยไปซื้อมาห่อละ13 บาทซื้อมา5ห่อ65 บาทเอง75 บาทหรือ65 บาทนี่แหละ ยัดเองดีกว่า ไม่ต้องเสียเงินเป็นหลักร้อยด้วย เสียไม่ถึงร้อย โอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวผมถ่ายตอนที่แบบว่ายัดใยแก้วเสร็จแล้วแล้วก็ตอนขับให้ดูใหม่แล้วก็เสียงฟังเสียงกัน โอเคครับ